มันก็มี เหตุผลหลายอย่างนะครับ แต่เหตุผลที่ คือสำคัญมากที่สุดก็คือ น้องชาย host ของผมเป็นนักศึกษาที่มหาลัยนเรศวร เลยก็ มีโอกาสใช้เวลาด้วยกัน มันก็สำคัญมากสำหรับผม นอกจากนั้นผมก็เคยไป จังหวัดพิษณุโลก และมหาลัยนเรศวรบ่อย เลยก็ประทับใจในมหาลัยนี้ ซึ่งก็เลย เลือก มาศึกษาที่นี่ครับ คนพิษณุโลกเป็นคนน่ารักทุกคนนะครับ มันก็ไม่เคยรู้สึก เหงา ไม่ว่ามันกำลังมีโควิดอยู่ คุณก็ได้สามารถออกไปไหนแล้วทำเพื่อนใหม่ได้ ง่ายๆ แล้วก็ไม่เคย มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับคนพิษณุโลก เลยก็ต้องชอบแน่นอน ก็มัน น่าเสียใจที่ไม่สามารถ ได้ไปเรียน onsite เลยก็ไม่สามารถได้ รู้จักนักศึกษาอื่นๆมากมาย แล้วก็ ไปเที่ยวไม่ค่อยได้ แต่ก็ มันยังไม่แย่ขนาดนั้นนะ ก็ไปเที่ยวบ้างได้ เจอนักศึกษาบ้างได้ แค่ ไม่ได้ทำมันมากมาย เลยก็คิดว่าประเทศไทย ได้ตัดสินใจทางเลือกที่ดี ให้ โควิดผ่านได้ ให้ผ่านโควิดได้ ก็นั่นทั้งหมดนะครับ ชอบทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ ความไทย หมายถึงวัฒนธรรมของ การใช้ชีวิตเป็นประจำ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ผมเลือกเป็น ศึกษาไทยศึกษา เลยก็ ต้องชอบความไทยมากที่สุดเลย เกือบทุกอย่างเลย ชอบอาหาร ที่เผ็ดเผ็ดมาก แล้วก็อาหารที่เค็ม อาหารโปรดของผมก็คือลาบเป็ด และชอบอาหารอีสานมาก ก็ผม ฝึกงานที่ห้องสมุด นี้ ผม ช่วยคัดแยกหนังสือเยอรมัน เพราะที่ห้องสมุดไม่ค่อยมีใครที่ สามารถคัดแยก หนังสือเยอรมันได้ ผมก็เลยรู้สึกความดีใจ การฝึกงานที่ห้องสมุดนี้ก็สนุกมากนะครับ ผมรู้สึก ความ ต้อนรับของพนักงาน ทั้งหมด อย่างอบอุ่น แล้วก็รู้สึกสบายใจกับทุกคนตั้งแต่วันแรกเลย เลยก็ดีใจว่าที่การฝึกงานของผมได้มีประโยชน์สำหรับ มหาลัยนเรศวร และก็ห้องสมุดโดยเฉพาะนะครับ เลยก็ต้องขอขอบคุณพี่เอพี่ลุง ที่ได้ ดูแลผมที่ได้ ช่วยผมสามารถได้แพร่ออกการประโยชน์ครับแน่นอนครับ ผมก็จะพยายาม ให้ นักศึกษาเยอรมันคนเยอะ ได้รู้ว่าการศึกษาที่มหาลัยนเรศวรเป็นอย่างไรบ้าง แล้วด้วยประสบการณ์ที่ผม ได้มี ในเทอมที่นี่ ก็อาจจะ ไม่อยากให้ คนเยอรมันได้เห็นว่าการศึกษาที่มหาลัยนเรศวรมีประโยชน์อะไรบ้าง อาจจะไม่มีใคร ที่จะเสียใจถ้าได้เลือกมหาลัยนี้นะครับ
ค่ะในส่วนของ นิสิตจิตอาสาชาวเยอรมันนะคะที่พี่ขอเรียกว่าน้องทิมนะคะคือ ทางคณะสังคมได้ติดต่อมาว่าจะขอ เขาเรียกอะไรนะคะขอนำนิสิตจิตอาสามาช่วยงานสำนักหอสมุดอะค่ะเผอิญก็เป็นโชคดีของสำนักหอสมุดของเราพอดีเลยที่ว่าเราได้รับหนังสือบริจาคภาษาเยอรมันมาเป็นจำนวนมากซึ่งเรายังหาผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยเราแปลไม่ได้อะค่ะก็เราก็เลยได้มอบหมายงานให้น้องทิม ลงรายการหนังสือซึ่งถ้าทางภาษาของบรรณารักษ์เราก็จะเรียกว่าลงรายการบรรณานุกรมเบื้องต้นของหนังสือแต่เราให้น้องลงง่ายๆแค่ เขียนชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งสำนักพิมพ์สถานที่พิมพ์แล้วก็ปีพิมพ์แล้วก็ keyword ซึ่งเป็นเนื้อหาสำคัญของหนังสืออะค่ะให้ลงให้เราเบื้องต้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาลงรายการหนังสือในระบบของห้องสมุดเราอะค่ะ จากที่น้องได้มาช่วยเหลืองานของเรานี่หนังสือของเราได้รับมอบหมายมา คิดว่าน่าจะเกือบ เป็นพันเล่มอะค่ะซึ่งน้องก็ในช่วงระยะเวลาสั้นๆน้องมาช่วยเราได้มากน้องมาสัปดาห์ละ2วัน วันละ2ชั่วโมงก็ถือว่าช่วยงานเราได้มากน้องทำงานให้เราได้เสร็จตามจำนวนเลยอะค่ะที่เรามีหนังสืออะค่ะซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อเรามากเราปกติถ้าเราจะ หาผู้เชี่ยวชาญมาแปลหนังสือเราต้องทำเรื่องขอความอนุเคราะห์ไปยัง ภาควิชา มนุษยศาสตร์ที่มีสาขานี้มาช่วยแปลเราต้องส่งหนังสือไปแล้วก็ไปรับหนังสือกลับแต่อันนี้เป็นประโยชน์กับเรามากเลยค่ะเพราะว่าน้องมาช่วยเราถึงที่แล้วก็น้องช่วยเราเสร็จอะค่ะแล้วทีมเขาเป็นคนที่ ขยันตั้งใจ แล้วก็ทักษะในการสื่อสารของน้อง ถือว่ายอดเยี่ยมมากเราพูดภาษาไทยไปนี่น้องเข้าใจได้หมดเลยอะค่ะแล้วก็ทีมเป็นคนที่ ช่างเขาเรียกอะไรนะคะถามว่าอันนี้ได้ไหมซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งเขาและเรานอกจากที่ว่า เราได้แลกเปลี่ยนกันเรื่องการทำงานแล้วเรายังได้แลกเปลี่ยนกันเรื่องความรู้ระหว่างประเทศเยอรมันกับของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อย่างบางทีพี่มีข้อสงสัยพี่ก็จะถามเกี่ยวกับทางเยอรมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไหม ทีมก็จะถามเกี่ยวกับภาษาไทยบางคำที่ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็เหมือนได้แลกเปลี่ยน ความรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ได้การเป็นการเชื่อม วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเยอรมันภาษาเขาเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากอย่างภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะเรายังมีพื้นฐานเพราะว่า อย่างพี่เนี่ยยังได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาในช่วงของที่เรียนในระดับมัธยมต้นแล้วก็ระดับปริญญาตรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าทีมช่วยเราได้มากแล้วก็ทีม เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีเข้ากับ นอกจากพี่ที่เป็นคนมอบหมายงานฝึกงานเขาเข้า กับพี่ๆในฝ่ายในงานของพี่ได้ทุกคนนะคะ เป็นคนมารยาทอ่อนน้อมนะคะเวลาเขามาเขาจะต้องไหว้เวลาเขากลับเขาจะต้องไหว้แล้วเวลาเขามีปัญหาอะไรอย่างเช่นพี่ให้ worksheet เข้าไปแค่นี้เราไม่ต้องไปแบบ service เขามากเขาจะทำด้วยตัวเองเวลา worksheet หมดน้องก็จะมาซีล็อกเองทำอะไรเองขนหนังสือเองขนมาเก็บเองค่ะซึ่ง เป็นน้องที่น่ารักมากช่วยงานได้ดีมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมดร.กมเลศ โพธิกนิษฐ์ครับ อาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ สำหรับมิสเตอร์ทิมแลมโบ้นะครับ เป็นนิสิตแลกเปลี่ยนเนื่องจากนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับได้มีการลงบันทึก ความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยนเรศวรกับมหาวิทยาลัยฮัมบวร์กนะครับ ภายใต้ การลงนาม MOU ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็กำหนดให้มีการแลกเปลี่ยนทั้ง ในเชิงวิชาการและการแลกเปลี่ยนนิสิตนักศึกษารวมถึงตัวอาจารย์นะครับระหว่าง2มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเราดำเนินการติดต่อกันมานานหลายปีแล้วนะครับ มิสเตอร์ทิมก็ มาอยู่ภายใต้ MOU ดังกล่าวนี้นะครับ ดังนั้นนะครับการเข้ามาอยู่ในฐานะของการเป็นนิสิตแลกเปลี่ยนในมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนะครับโดยมีผมเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลมิสเตอร์ทิมนะครับ ในระหว่างที่มาใช้ชีวิตเป็นนิสิตแลกเปลี่ยนในมหาลัยเนี่ยนะครับก็ได้ assign นะครับ ได้มอบหมายงานเหมือนนิสิต ปกติทั่วไปของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับภาระ หลักที่มิสเตอร์ทิมจะต้องทำนะครับในระหว่างนี้ก็คือ1นะครับ ต้องร่วมเรียนนะครับ ร่วมเรียน ในรายวิชาที่ผมนะครับ เป็นผู้สอนนะครับทั้งในส่วนของรายวิชาทฤษฎี นโยบายสังคมนะครับคนชายขอบกับการพัฒนานะครับ ซึ่ง ในหัวข้อต่างๆนะครับมิสเตอร์ทิมก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการแลกเปลี่ยนกับนิสิตไทยนะครับเป็นอย่างดีรวมถึงในรายวิชาทฤษฎีนโยบายสังคมก็ได้มอบหมายให้มิสเตอร์ทิมเนี่ยนะครับ เป็นผู้ช่วยสอนในการนำบรรยายนะครับในหัวข้อของนโยบายนะครับหลักประกันสุขภาพในบริบทของประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่นิสิตไทยได้ร่วมเรียนรู้กับมิสเตอร์ทิมไปด้วยนอกจากนั้นนะครับในภาระที่2ภาระงานที่2ที่มิสเตอร์ทิมต้องทำก็คือการร่วมโครงการบริการวิชาการซึ่งนะครับเป็นการจัดโครงการอบรมนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับอาสาสมัครนะครับหรือคณะกรรมการศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะครับโดยเป็นการดำเนินการระหว่างมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับโดยคณะสังคมศาสตร์ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมิสเตอร์ทิมก็ได้รับประสบการณ์ในการจัดโครงการฝึกอบรมในการบริการวิชาการสู่สังคมด้วยเช่นกันนอกจากนี้นะครับในโครงการวิจัยนะครับมิสเตอร์ทิมก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการร่วมเก็บข้อมูลนะครับ ของโครงการวิจัยที่ผมเป็นหัวหน้าโครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการในการพัฒนาศักยภาพของ คณะกรรมการยุติธรรมชุมชนของเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่านอกจากการ sign MOU ดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับในทางปฏิบัติเนี่ยคณะสังคมศาสตร์นะครับ ได้ดำเนินการตาม MOU ได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงได้เปิดโอกาสนะครับให้มิสเตอร์ทิมในฐานะนิสิตแลกเปลี่ยนได้เรียนรู้นะครับและได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนและประสบการณ์การใช้ชีวิตอย่างแท้จริงในวัฒนธรรมไทยซึ่งตรงนี้นะครับ ผมในฐานะอาจารย์ผู้ดูแลเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณนะครับมหาวิทยาลัยฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีและก็กราบขอบพระคุณมหาวิทยาลัยนเรศวรและคณะสังคมศาสตร์นะครับที่ มีบันทึกความร่วมมือที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับทั้งต่อนะครับตัวนิสิตแลกเปลี่ยนเองนะครับต่อภาควิชาเองและรวมถึงนะครับต่อ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับนิสิตรุ่นต่อไปก็ ขอบคุณที่ส่งไว้วางใจมหาลัยนเรศวรและส่งมิสเตอร์ทิมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเรานะครับ คณะสังคมศาสตร์มหาลัยนเรศวรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือลักษณะอย่างนี้ต่อไปในปีต่อๆไปอีกนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากขอขอบคุณ ทางมหาลัยนเรศวรแล้วก็มหาลัยฮัมบวร์ก โดยเฉพาะอยาก ขอบคุณศาสตราจารย์ดร.ฟอลคา กราบอฟสกี้แล้วก็อาจารย์พนาไร บิชมัน ที่ได้ เตรียมผมแล้วก็ให้การแนะนำที่เยอรมนี ต้องแสดงความเคารพให้สองท่านนี้ได้จริงๆ นอกจากนั้นก็ต้อง ขอขอบคุณอาจารย์ออฟที่ได้ช่วยผมสนับสนุน
ครับ
แล้วก็ อยากขอบคุณ สำหรับได้ให้ผมมีโอกาสได้เรียน สิ่ง ที่ใหม่ๆมากมายเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรินทร์ ศิลสุนทรนะครับที่ท่านกรุณานะครับ นำโครงการดีๆลักษณะนี้เข้ามาให้กับตัวผมและก็ทีมด้วยกับขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณจริงๆครับ